สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักรีวิวอีกคันนะครับวันนี้เราอยู่ที่โรงงานคาร์ไบโปรดักเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ ตอนนี้ เราจะรีวิว Toyota Vigo รุ่น cab นะครับ แต่เราทำ cab ให้นั่งสบาย น้องๆสี่ประตู และข้างหน้าเราก็ทำเป็นแบบสวมทับของเดิม นะครับ แล้วก็ให้ดูงานนะฮะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ อันนี้สีชานะครับ สีชาคือสีน้ำชาชาไทยนี่แหละครับ สีน้ำชาจะออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนอย่างเงี้ยครับ ทำสวมนะครับ สวมทับเบาะเดิม นะ ข้อดีของเราก็ได้ไนลอนแน่ๆหนัง1 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะเพื่อความทนเราจะต้องพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่า บางครั้งได้ลูกค้าเข้ามาดูใหม่ หรือว่าลูกค้าเก่าที่ดูอยู่แล้วเอ๊ะทำไมพูดเหมือนอย่างเดิม แต่เราต้องอธิบายงานว่าของเราเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็น ตาข่ายปีกผีเสื้อนะครับผีเสื้อนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ อย่างนี้ นี่ครับ ดูแทบไม่ออกนะครับ ว่าเป็นตัวสวมนะฮะตัวสวมมีมากมายหลายแบบในท้องตลาด แต่ถ้างานเข้ารูปเนี่ยเราทำเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะหลังจากใส่ไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ครับ แล้วก็พิเศษสุดก็คือเบาะแคปเนี่ยเอ๊ะทำไมคันนี้สี่ประตูหรือเปล่าไม่ใช่ครับรถแคปแต่เราทำแคปให้นั่งสบาย นั่งสบายมันก็ต้องเชิดขึ้นอย่างนี้นะฮะเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็อย่างนี้ ฟองน้ำฉีดเนี่ยฟองน้ำพวกนี้นะฮะเป็นฟองน้ำฉีดนะครับ จะมีโครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างในฟืบแล้วก็ล็อกน็อตนะฮะข้างล่างนี่ซ้ายขวานะครับ เพื่อ ให้มันติดแข็งแรงข้างหลังก็จะเป็นเหล็กเกี่ยวไว้นะครับ ล็อกไว้ นะฮะ ฟองน้ำฉีดนี่เป็นขึ้นโมนขึ้นมานะครับ เป็นโมนแล้วก็ฉีดเข้าไปฟืบนะฮะเป็นฟองน้ำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์นะฮะนั้นเปอร์เซ็นต์การยุบตัวนี่จะน้อยมากใช้ได้เป็น10 ปีครับ ใส่ไปทีเดียวก็คือลืมกันไปเลยนะครับนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ปูพื้นนี่ 5D หรือว่า 6D ตัวหนา 13 มิลนะครับ ใช้กันทนๆหนา 13 มิลนี่ผมให้ดูอย่างนี้นะครับนี่ข้างหลังมีกันลื่นด้วยนะครับ แล้วก็กรอบแล้วก็จะมีตัวหมุดทองเหลือง และมีใบพลาสติกพัดอยู่ นะครับ แล้วก็มาดูข้างหน้านี่ข้างหน้าผมสไลด์ให้ดูนะฮะมีกระเป๋าใส่ของนี่นะฮะเป็นกระเป๋าใส่จุกจิกใส่โทรศัพท์ใส่อะไรไม่ต้องตั้งบนเบาะแล้วลื่นไปลื่นมานะฮะบางคนถือโทรศัพท์ก็มาสอดซะ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวพลาสติกนะครับนี่กันสึกนะฮะเวลากดคันเร่งหรืออะไรนี่ก็กันพวกหนังตรงนี้สึกอีกทีหนึ่งนะฮะเรียกว่าปูพื้น 5D 6D แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่ถ่ายวิดีโอให้ถ่ายวิดีโอสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ถ้า น้องๆพี่ๆนะอาทั้งหลายสนใจสินค้าของทางร้านนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ 0917099960 นะครับ 0917099960 ทาง โทรศัพท์หรือทาง ID Line นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ